นทุนเนี่ย มันได้กำไรดีกว่าประกันราคา
อื
เพราะว่าทันทีประกันราคาต้นทุนมันขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร
ม ค่ะ
อันนี้นะ นี่ประโยชน์เป็นรูปธรรมอย่างอื่นก็มีนะเพื่อซึ่งคนเหล่านี้เนี่ย
อันนี้ไม่รูปธรรมค่ะ
กระบวนการเหล่านี้คนชั้นกลางจะเข้าใจทำได้นะถ้าไปร่วมกับคนชั้นล่างเนี่ยนะเราก็จะได้พันธมิตรคนชั้นล่างขึ้นมา
ค่ะ
แบบนั้น ในเรื่องแรงงานก็เหมือนกัน
ค่ะ
นะการที่เรา ไปกดดันไปผลักดันเขาให้รู้จัก มีอำนาจต่อรอง
ค่ะ
นะที่จะปกป้องสิทธิ์ตัวเอง
อืม
นะ ให้คำแนะนำทางกฎหมายในการปกป้องสิทธิ์ตัวเอง
ค่ะ
หรือว่าไปทำโครงการที่อยู่อาศัยร่วมกันให้เขาอยู่ใกล้โรงงานลดค่าเดินทางลดค่าเช่าเขาได้ประโยชน์
ค่ะ
เขาจะรู้สึกว่าคนชั้นกลางเป็นพันธมิตรที่เป็นเพื่อนเขาอะ
อืม
นะไม่ใช่คนชั้นกลางฉันเป็นพนักงานระดับสูงแกเป็นพวกกรรมกรฉันไม่อยากยุ่งด้วยเนี่ย
อืมอืมคนละระดับกัน
มันก็แตกแยกนะแต่ถ้าเราทำอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะทำให้คนชั้นกลางเนี่ยเป็นหัวขบวนขับเคลื่อนทางสังคม
ค่ะ อืม
ทุกวันนี้เนี่ยนะพวกทุนสามานเนี่ย มันรวยมากๆนะมันใช้ที่ง่ายๆเอาเงินไปโปรย
ค่ะ
ซื้อใจคนชั้นล่าง ไม่ต้องทำอะไรมาก ใช้เงินอย่างเดียว
ค่ะ อืม
แต่คนชั้นกลางถ้าสมมติคุณจะซื้อใจคนชั้นล่างเนี่ยคือการ take action
อืม
การลงไปทำงานด้วย
ค่ะ
การลงไปเป็น
ไปมีส่วนร่วมกัน
ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขา
ค่ะ
อย่างนั้นนะครับ
ค่ะอาจารย์
นะ ซึ่ง ก็เป็นแนวทางที่มันเกิดขึ้นทั่วโลกครับ แต่ว่า ผมมีความรู้สึกว่าคนชั้นกลางไทยเสียสละน้อยไปหน่อย คิดแต่ผลประโยชน์เฉพาะหน้า
ค่ะ
การทำเช่นนั้นเนี่ยมันเหนื่อยแต่ในระยะยาวแล้วเนี่ยนะมันสบายทั้งคู่
ผลที่ได้
คนชั้นกลางก็สบายคนชั้นล่างก็สบาย
ค่ะ
ในระยะยาวนะแต่นี้ถ้าคนชั้นกลางคิดแต่ผลประโยชน์เฉพาะหน้าก็แปลว่าก็เหมือนเป็ดเหมือนไก่
อืม ค่ะ
เห็นค่าข้าวสุกข้าวสารมากกว่าเพชรพลอยนั่นแหละครับ
อืม อาจารย์คะจริงๆแล้วในส่วนของการทำโครงการอะไรก็ตามที่เป็นในเชิงนโยบายที่รัฐบาลทุกๆรัฐบาลทำออกมาเราจะเห็นว่าหลายๆโครงการเงินไม่พอเงินงบประมาณซึ่งมีอยู่ไม่เพียงพอแล้วก็ต้องมีการไปกู้
มันไม่ใช่เงินไม่พอ
ค่ะ
นะ โจทย์ของการคอร์รัปชันเชิงนโยบายเนี่ย
อืม ค่ะ
มันตั้งโจทย์ว่าจะทำยังไง ให้เงินงบประมาณไหลออกมามากที่สุดที่จะมากได้
อืม
มันไม่รู้จักว่าแค่นี้ก็พอแล้วแต่เราไม่พอไม่พอเพื่ออยากให้เงินมันไหลออกมาเรื่อยๆ
ค่ะ อืมก็ต้องไปหานโยบายหาโครงการ
เพิ่มนโยบายแล้วก็ไปมันไหลออกมาเพราะมันยิ่งไหลมากมันมีรูรั่วมาก
ค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วการที่จริงๆแล้วพระชาจะเข้าเรื่องในเรื่องของการที่ ทำโครงการต่างๆแล้วก็รัฐก็ต้องบอกว่าเงินไม่พอเราต้องไปกู้การไปกู้เนี่ยสร้างภาระให้กับประเทศให้กับประชาชนยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็รัฐบาลทั่วไปมันกู้มันไม่สนใจว่า จะใช้หนี้อย่างไร
ค่ะ
เพราะมันเธอกู้ไปแล้วมึงมาทีหลังก็ใช้เอาสิ มันคิดอย่างนี้เท่านั้นแหละ
ค่ะ
ใช่ไหม
คนกู้ไม่ต้องรับภาระ
คนกู้ไม่ต้องรับภาระ
ไม่ต้องรับผิดชอบ
ใช่คนรับผิดชอบคนมาทีหลัง
ค่ะ
นะเพราะพวกนี้นี่มันก็รู้อยู่ว่าวิธีการคอร์รัปชันนี่นะถ้าคนก็จับได้มันอยู่ไม่ยืดอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเมื่อไม่มีหลักประกันอะไรว่าตัวเองจะอยู่เป็น10 ปี20 ปีนะ
ค่ะ
ฉันก็ในขณะที่ฉันมีอำนาจอยู่เนี่ยฉันก็จะใช้ประโยชน์จากอำนาจของฉันให้มากที่สุด
ฉันก็จะกอบโกยประโยชน์เข้าตัวเองให้มากที่สุดอืม
ให้มากที่สุด เพราะยังไงยังไงฉันไปเนี่ยไม่เกี่ยวกับฉันแล้ว
ค่ะ รัฐบาลอื่นมาก็รับผิดชอบแก้ปัญหากันไปอืมแล้วถ้าตามหลักเศรษฐศาสตร์ภาคประชาชนอีกแล้วค่ะอาจารย์
ใช่
ประชาชนจะเข้ามามีส่วนในการที่จะจัดการเรื่องที่กู้หรือว่าอะไรก็ตามต่างๆยังไง
ซึ่งตรงนี้นะที่ผมบอกว่า มันเป็นโจทย์นะที่ผมตั้งคำถามมาตลอดว่าจะทำอย่างไรนะ
อืม
ให้คนที่มีความรู้ความเข้าใจนะมีความเสียสละมากกว่านี้
อืมอย่างที่อาจารย์บอก
และเอาความรู้ความเข้าใจนี้เนี่ยไปทำให้ทุกคนมันเข้าใจ
อืม
ใช่ไหมเพราะถ้าทุกคนเข้าใจเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะไม่สามารถเข้าสู่อำนาจได้
ค่ะ อืม
ถูกไหม
ค่ะ
เมื่อมันไม่สามารถเข้าสู่อำนาจได้นะไอ้เรื่องพวกนี้จะเบาบางลง
อืม
หนี้สินก็จะลดลง นะแต่ถ้าคนไม่ยอมเข้าใจนะกูไม่ได้รู้ทั้งนั้นอ่ะ
ค่ะ
กูได้500 บาทกูได้1,000 บาทกูจบแล้ว นะ
ค่ะ
ก็ลำบาก
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
คนชั้นกลางที่มีความเข้าใจต้องทำงานหนักขึ้น
อืม
แต่ปรากฏว่า มันไม่มีใครพร้อมไปทำงานหนัก
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
ผม ลดเกษียณแล้วนะ
ค่ะ
ผม5 ปีแล้วด้วยนะ แต่ผมยังสอนถ้าของอาจารย์ใหม่ๆ
ค่ะ
ปี4 วิชา5 วิชา
อืม
ทั้งตรีทั้งโท
ค่ะ
ผมก็ไปทำงานคนชั้นล่างควักกระตังเปา ควักกระเป๋าจ่ายเองด้วย
ซื้อของเหมือนกันเป็นปกติ
เพื่อสร้างโครงการให้เห็นว่ามันทำยังไง
อืมอืม
ถูกไหม
ค่ะ
คราวนี้คนชั้นกลางที่พอมีกำลังวังชามีกำลังเงินเนี่ย ถ้ายินดีจะลงทุนเสียสละเพื่อระยะยาวของประเทศชาติเนี่ยนะหลายๆคนทำเนี่ยนะมันก็จะมีพลัง
ค่ะ
เหมือนทั่วโลกที่มันเกิดขึ้นนะเราจะเห็นว่า ในอังกฤษเนี่ยนะ การพัฒนากระบวนการทางการเมือง
อืม
จนไปสู่ระบบรัฐสวัสดิการในอังกฤษเนี่ยนะ มันก็ผ่านคนแค่7 คนเอง
ค่ะ
นะคน7 คนนั้นเนี่ยก็รวมกลุ่มสุมหัวกัน จัดตั้งเป็นสมาคมเรียกว่า Fabian Society
ค่ะ
นะมี ผัวเมียที่เป็นอาจารย์ชื่อว่าซิดนีย์
อืม
เว็บนะแล้วก็มีเบอร์นาร์ดชอว์
ค่ะ
วันนี้6-7 คนนะก็ เป็นคนที่มีความคิดแล้วก็พยายามเผยแพร่ความคิดอย่างรุนแรง อย่างหนักหน่วงรุนแรงผ่านพวกคนงาน
ค่ะ
นะ แล้วก็เป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดคนงานจนในที่สุดเกิดเป็นพรรคเลเบอร์ของอังกฤษ
อืม
และพรรคเลเบอร์เนี่ย นะการเกิดพรรคเลเบอร์จึงทำให้เกิดการต่อสู้ทางแนวทาง
ค่ะ
นะระหว่างแนวทางมวลชนกับแนวทางของคนชั้นสูงพรรค Conservative นะเพราะการเกิดปฏิสัมพันธ์เชิงอำนาจระหว่างแนวทางมวลชนเนี่ยนะกับแนวทาง
อืม
Conservative เนี่ยแนวทางอนุรักษ์เนี่ย
ค่ะ อืม
มันจึงทำให้อังกฤษเปลี่ยนระบบการเมืองและสังคม
อืม
นะในบราซิลเหมือนกันนะ
ค่ะ
ในบราซิลตอนนี้ก็เกิด ขบวนการของพรรค Brazilian Workers Party ซึ่งเป็นพรรคแนวมวลชนมีพวกปัญญาชนพวกโบสถ์พวกคนงาน
ค่ะ
นะพวกโบสถ์กับพวกคนงานทำงานร่วมกัน
อืม
ปัญญาชนไปทำงานร่วมกัน
อืม
ก็เกิดเป็นพรรคการเมืองที่ สามารถไปถ่วงดุล กับพรรคเดิมๆนะ
ค่ะ
ก็เกิดแนวทางที่ มันมีปฏิสัมพันธ์เชิงอำนาจซึ่งกันและกันระหว่างสองแนวทาง
ค่ะ
บราซิลก็เปลี่ยน และกลายเป็นประเทศที่ เศรษฐกิจก้าวหน้า เป็นอันดับ5ระบบของโลกไปแล้ว
ค่ะ
ภายในแค่10 กว่าปีเอง
อืม
นะ
เพราะว่าแนวคิดเปลี่ยนนี่เอง
เพราะฉะนั้นเหมือนกันถ้าเราว่าคนชั้นกลางเราเนี่ยเราดูตัวอย่างจากอังกฤษตัวอย่างจากเยอรมันสวีเดนนะบราซิลล่าสุดนะ
ค่ะ
ถ้าคนชั้นกลางเราลุกขึ้นมาเนี่ยและทำงานคนชั้นล่าง อย่างใกล้ชิดต่อเนื่องนะ มันอาจจะเกิดกระบวนการทางการเมืองใหม่ขึ้นมา
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
และกระบวนการทางการเมืองมันก็จะมีปฏิสัมพันธ์หรือการแข่งขันเชิงอำนาจ
อืม
ซึ่งกันและกัน
อ
กับพรรคทุน
ื
พรรคราชการ
ม ค่ะอาจารย์
นะ ถ้าดุลการต่อสู้นี้มันมีพลังใกล้เคียงกัน
ค่ะ
นะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ทฤษฎีแบบนี้เนี่ยเราเรียกว่า ทฤษฎีของการสร้าง social balance
ค่ะ
ดุลอำนาจทางสังคมถ้าดุลอำนาจทางสังคมของกลุ่มคนต่างๆเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกันเลยนะ
อืม
แต่ละฝ่ายเนี่ยมันจะสร้างพลังอำนาจ ให้มีการกระทบกัน ไปมานะ
ค่ะ
ในที่สุดเนี่ย สังคมจะได้สมดุล
อืม
ไม่มีใครได้เปรียบใครมากเกินไป
ค่ะ
ไม่มีใครเสียเปรียบใครมากเกินไป
อืม
นั่นคือสังคมที่เราปรารถนา
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าคนด้อยโอกาสก็เสียเปรียบไปทุกเรื่อง คนได้โอกาสมีอำนาจก็ได้เปรียบไปทุกเรื่อง
ค่ะ
ใช่ไหมไอ้คนด้อยโอกาสทางโง่ไปหมด
มันเป็นสังคมที่ใฝ่ฝันแล้วมันจะเกิดขึ้นได้จริงเหรอคะอาจารย์
ถามว่าทำไมในกลุ่มสแกนดิเนเวียเกิดได้
อืม
ทำไมบราซิลตอนนี้มันเกิดแล้ว
ค่ะ
ถึงจะไม่เต็มรูปแบบนะแต่แนวทางมันเห็นชัดเจน
อืม
ทำไมเวเนซุเอลามันไปแล้ว
ค่ะ
ถูกไหม
ก็ต้องเกิดได้จริง
คือถ้าเราพยายามจะทำมันก็เกิด
ค่ะ
นะ แต่ที่ผมเห็นเนี่ยคือว่าการทำเช่นนี้นะ ตัวกลุ่มคนหลักเนี่ยคือคนชั้นกลาง
ค่ะ อืม
คนชั้นกลางสมัยใหม่ นะ คนชั้นกลางอาจจะเรียกว่า คนชั้นกลางสมัยใหม่นะ ก็คือคนชั้นกลางที่อยู่ใน ระบบ อะไรครับระบบการจ้างงานที่เป็นลูกจ้างเขาอะนะคนชั้นกลางสมัยเก่าเนี่ยนะก็คือผู้ประกอบการ
ค่ะ อืมค่ะ
รายเล็กรายน้อยนะเขาเรียกเป็นคนชั้นกลางรุ่นเก่า
ค่ะ
ถึงแม้จะเป็นยังหนุ่มยังสาวอยู่แต่เขาเรียกว่าเป็นรุ่นเก่าอะเพราะว่าคนชั้นกลางแบบนี้ มันเป็นมาแต่โบราณแล้วนะถ้าคุณค้าขายมีกำไรขึ้นมาก็เป็นคนชั้นกลางใช่ไหมแต่คนชั้นกลางใหม่ๆเนี่ยแบบรุ่นใหม่ไม่ใช่แบบใหม่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้ค้าขาย
อืม แต่เป็นลูกจ้าง
เป็นลูกจ้าง
อืม
ใช้สมองและสองมือ
ค่ะ
เลี้ยงชีพตัวเอง
ใช่
นะ การที่มันใช้สมองและสองมือเลี้ยงชีพตัวเองไปมันเป็นคนมีความคิด
ค่ะอืมอืม
เงินเดือนมันสูง มันมีทักษะ
อืม อืม
มันมีวิชาชีพ
ค่ะ
ถูกไหมเพราะคนที่เป็นนักวิชาชีพมันคิดเป็น
อืมสมองมีการพัฒนา
แล้วมันทำเป็น
ค่ะ
การคิดเป็นทำเป็นและเป็นนักวิชาชีพเนี่ยมันจะเป็นตัวที่สามารถปะทะกับทุนได้
อืม
เพราะทุนเนี่ยนะ โดยทำทั่วไป <coughs> มันก็ต้องอาศัยนักวิชาชีพอย่างพวกเรานี่แหละ
ค่ะ
ต้องอาศัยนักบัญชีต้องอาศัยนักกฎหมายถูกไหมต้องอาศัยนักการตลาด
ค่ะ อืม
พวกนักเหล่านี้แหละครับเป็นนักวิชาชีพเป็นคนชั้นกลาง
ค่ะที่จะทำให้สังคมไทยเปลี่ยนได้
ที่ทำให้ทุนเติบโตได้ด้วย
อืม
ดังนั้นถ้าคนเหล่านี้มีจุดยืนเพื่อสังคมเนี่ยเขาก็ถ่วงทุนได้
ค่ะ
คำว่าถ่วงทุนไม่ได้แปลทำลายทุนนะ
ค่ะ
คุณเบาๆหน่อย
อืมอืมจะทำอะไรก็ให้คิดถึงประโยชน์ส่วนรวม
ไอ้ที่คุณคิดอยู่นะ ไอ้ที่คุณคิดอยู่ผมก็คิดได้เท่ากับคุณนั่นแหละ
<laughs> ค่ะ
คุณยังอาศัยความคิดผมด้วยซ้ำไป
อ่า
ถูกไหม
ค่ะอาจารย์
ก็เนี่ยนะเพราะฉะนั้น ผมยกอย่างพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ย ก็มีคนพวกนี้ทำงานได้
ค่ะอืม
นะหรือแต่คนพวกนี้เนี่ยกลับมาทำงานได้ชาวบ้านเนี่ย
อืม
มันก็ลดพวกนั้นได้ไง
ใช่
นะเพราะฉะนั้นวิธีการที่ผมว่าเนี่ยเขาเรียกวิธีการปฏิรูปสังคม
ค่ะ
ทฤษฎีการปฏิรูปสังคมนั้นเนี่ย อาศัยปัญญาและความคิดนำ
อืม
ไม่ใช่อาศัยการลงท้องถนน ไม่ใช่อาศัยการจับปืนมายิงกัน
ค่ะ ค่ะไม่ได้ใส่ความรุนแรง
แต่อาศัยการเปลี่ยนแปลงทางความคิดเป็นหลักเลยในปฏิรูปสังคมเลยนะคราวนี้เมื่อเราต้องอาศัยการเปลี่ยนแปลงทางความคิดเนี่ย
ค่ะ
คนที่ เป็นนักคิดนี่นะ มันไม่ใช่นายทุน
ค่ะ
และไม่ใช่กรรมกร
อ่าแต่เป็นคนชั้นกลาง
แต่เป็นนักวิชาชีพ
อืม
ที่นักคิดทั้งหลายเนี่ย
ค่ะอาจารย์
เป็นคนชั้นกลาง
ค่ะ
ผมถึงบอกว่า ถ้าเราต้องการเปลี่ยนแปลงสังคมเนี่ย เราต้องการนักคิดนักปฏิบัติของคนชั้นกลางลุกขึ้นมาทำงาน
ค่ะ อืม
นะฮะ
อาจารย์ กลับไปที่เรื่องของการกู้อีกนิดหนึ่งนะคะอาจารย์ถ้าสมมติว่ารัฐบาลยังมีการกู้อยู่อย่างเนี้ยกู้แล้วกู้อีกปัญหาที่คนไทยประเทศไทยจะต้องเผชิญในอนาคตคืออะไรคะอาจารย์
คือถ้าที่ดูเนี่ยมัน สังคมไทยเนี่ย ถ้าหนี้สินของเราเป็นประมาณเกือบ 50% ของ GDP นะ
ค่ะ
หนักแล้ว อย่าพูดถึง60เลย
ณวันนี้เท่าไหร่คะอาจารย์
นะ เดี๋ยวอีก2ปีอาจถึง47 48แล้ว
อืม
อีก2ปีนะถ้ายังไปอย่างนี้อยู่นะ
ค่ะ
คราวนี้ถาม
สิ่งที่จะเกิดขึ้น
ว่าทำไมมันหนักขนาดนั้น
อ่า
เพราะว่า เราเป็นสังคมนักกู้ที่ไม่เคยถามว่าจะหาเงินที่ไหนมาใช้หนี้
อืมหาได้แหล่งกู้
คราวนี้สังคมอื่นเนี่ยเขาอาจจะบอก 60% ก็มีปัญหา ที่บอกไม่มีปัญหาเพราะเขาตอบได้แล้วว่า เขาจะเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้
ค่ะอืม
เขาตอบได้ล่วงหน้าไงแต่ของเราเนี่ยมันกู้ลูกเดียวแต่ไม่เคยบอกว่าแล้วคุณจะเอาเงินมาใช้หนี้เขาอะ
ค่ะอืมไม่มีรายได้มีแต่รายจ่าย
ตายดาบหน้า ตายดาบหน้า
ค่ะ
ไอ้คิดว่าตายดาบหน้าเนี่ยมันอันตรายไง
ค่ะแล้วใครจะตายบ้างล่ะคะอาจารย์
แล้วใครจะตายบ้างอ่ะ
<laughs> ค่ะ
ไอ้คนตายไม่ใช่คนกู้อ่ะ
ค่ะ
ถูกไหมอันนี้เกินอันตราย
อืม
คราวนี้จริงๆนี่นะถ้าเป็นผมเนี่ยผมบอกว่าเอาละ อีก3ปี นี่จะถึง 60% แต่ผมไม่กลัว 60% นั้น
ค่ะ
นะเพราะวันนั้นผมจะแก้กฎหมาย ผมจะคิดค่าภาคหลวง บริษัทน้ำมัน
อืม
70% ถ้าคุณคิดค่าภาคหลวง 70% นะ60นี่ 60% ไม่มีความหมาย
กู้ยังไงก็ได้ไม่เป็นไรยังไงก็มีมาใช้หนี้แน่ๆ
มีมาที่แน่นอน
อืม
นะเพราะน้ำมันกันยิ่งแพงกันเรื่อยๆ
ค่ะใช่
ค่าภาคหลวงยิ่งแพงกันเรื่อยๆ
อืม
สบายมาก
ค่ะอาจารย์
ใช่ไหมแต่นี่คุณไม่กล้าแตะเลย ใช่ไหม
ค่ะ
เรามีทองคำ38จังหวัด
ค่ะ
ใครมาขุดทองคำบ้านเราขอค่าภาคหลวง 20% มาอีกแล้วคือเราตอบได้รายได้มาจากไหน
อืม รายได้มาแล้ว
ใช่ไหมเพราะเราเป็นหนี้เราบอกว่าเป็นหนี้เท่านี้นะ3ปีต่อไปเราจะมีรายได้จากค่าภาคหลวงเท่านี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่าภาคหลวงน้ำมันเท่านี้ค่าภาคหลวงทองคำเท่านี้เป็นหนี้เท่านี้โอ้สบายมากมันตอบได้
เอามาใช้หนี้ อ่า อ่า ค่ะ
แต่ที่มันกู้มาถามว่าแล้วคุณเงินมาใช้เขาอ่ะ
อืม
มันไม่มีคำตอบอ่ะ
มี แล้วถ้าไม่มีเงินใช้ทำยังไงดีล่ะคะอาจารย์
เอาก็บอกว่าเขาฉันไปแล้วเรื่องของแกไง
รัฐบาลชุดใหม่มาแก้ปัญหาไป
อันนี้คือนักการเมืองคิดอย่างนี้ตลอดเวลา
ค่ะอาจารย์ค่ะเราพูดกันมาตั้งแต่ต้นรายการค่ะอาจารย์ถึงเรื่องของปัญหาต่างๆอันเกิดจากการมีโครงการรับจำนำข้าวโครงการรถคันแรกหรือแม้แต่โครงการต่างๆที่เป็นไปตามนโยบายที่รัฐบาลสัญญาเอาไว้นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าจะมาพูดว่าแล้วถ้าไม่มีโครงการต่างๆเหล่านั้นสิ่งที่ประเทศไทยจะได้ประโยชน์สิ่งที่คนไทยทั้งชาติจะได้ประโยชน์จากการไม่มีโครงการซึ่งรัฐบาลว่าดีเนี่ยเราจะได้ประโยชน์อะไรบ้างคะอาจารย์
ประโยชน์ของประเทศชาติคือประโยชน์ของประชาชนส่วนใหญ่
ค่ะอืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถามว่าทำอย่างไรถึงจะให้ประชาชนส่วนใหญ่ได้ประโยชน์
ค่ะ
นะถ้าคนส่วนใหญ่ได้ประโยชน์มันก็ได้ประเทศชาติก็อยู่รอด
อืม
แต่ที่ทำมาเนี่ยนะมันผิดทางแล้ว
ค่ะ
คุณบอกว่าชาวนาคือคนส่วนใหญ่ไม่ใช่แล้ว
เอาแค่ต้นเรื่องหลักการก็ผิดแล้ว
หลักคิดก็ผิดแล้วไง
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
อันที่สองการที่เราจะทำให้คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งได้ประโยชน์เนี่ยมันไม่ได้มีวิธีการเดียว
อืม
วิธีการที่ดีคือว่า เราทำให้คนกลุ่มนี้ได้ประโยชน์ แต่คนอื่น